ชะอมนิยมรับประทานในทุกภาคของไทย เป็นพืชยืนต้น ใช้ใบแก่และอ่อนเป็นสมุนไพร ลำต้นของชะอมมีหนาม ใบมีขนาดเล็กและมีกลิ่นฉุน ใบอ่อนของชะอมหรือส่วนยอดของใบสามารถนำมารับประทานได้ มีชื่อเรียกแตกต่างกันไปแต่ละภาค โดยมักมาปลูกตามรั้วบ้าน เนื่องจากมีน้ำแล้วยังเป็นผักที่ทานได้ตลอดทั้งปี ปลูกโดยการปักชำ เพาะเม็ด หรือตอนกิ่ง หรือการโน้มกิ่งลงดิน โดยไม่ได้ต่อตาหรือชำกิ่ง เนื่องจากต้นที่แข็งแรง ทนทานต่อสภาพอากาศและยังมีน้ำมากกว่าการปลูกด้วยวิธีปลูกแบบอื่น ชะอมไม่ค่อยมีโรคและแมลงมารบกวน ควรบำรุงและดูแลอย่างสม่ำเสมอ การรับประทานไข่เจียวชะอม นำยอดชะอมมาต้มหรือว่าต้ม รับประทานร่วมกับน้ำพริกใส่ลงพร้อมไข่เจียวสด สรรพคุณทางยารากแก้ปวดท้อง ท้องอืด ท้องเฟ้อ ขับลมในลำไส้ แก้ลิ้นอักเสบเป็นผื่นแดง ผักชะอมเรียกอีกอย่างว่าผักขา มีประโยชน์ทั้งเป็นอาหารและเป็นสมุนไพร